สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐนิชา พิมุสน วันนี้ดิฉันมาให้ความรู้เกี่ยวกับการออมและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ เงินออมคือ เงินออมหมายถึงส่วนของรายได้ที่เหลืออยู่ หรือที่กันเอาไว้ ไม่นำมาใช้จ่ายในการบริโภคและอุปโภคในปัจจุบัน โดยมีจุดประสงค์เพื่อเก็บไว้ใช้ในอนาคต มี 3 ขั้นตอน 1. ออมทันทีเมื่อมีรายได้ หลักการก็คือ 1 ใน 4 1 ใน 4 ถือเป็นกฎเหล็กของการออม หากมีรายรับจากเงินเดือน รายได้จากดอกเบี้ย หรือกำไร หรือรายได้พิเศษอื่นๆ ให้แบ่งอย่างน้อย 1 ใน 4 ส่วน เพื่อออมทันทีก่อนนำเงินไปใช้จ่าย 2. เป้าหมายในการออม SMART S ต้องชัดเจน คือเป้าหมายที่ดี เราต้องบอกให้ชัดเจนไปเลยว่าเป้าหมายของเรานั้นคืออะไร เป็นอย่างไร เป็นแบบไหน ไม่คลุมเครือ M เป้าหมายในการเงินที่ดี มีการวัดผลได้ ซึ่งเป้าหมายที่จะวัดผลได้ต้องเป็นตัวเลขหรือตัวเงินที่ชัดเจน A เป้าหมายทางการเงินที่ดีต้องรู้ว่าจะทำอย่างไรเพื่อให้ไปถึงเป้าหมาย ซึ่งจาก2ตัวเลขที่เราตั้งเป้าหมายไว้ชัดเจนและวัดผลได้นั้น จะช่วยเรารู้ว่าเราจะทำแบบไหน วิธีไหน ให้ไปถึงเป้าหมายของเรา R คือต้องทำได้จริง ซึ่งหมายถึงว่าเป้าหมายที่เราตั้งมานั้น จะต้องสอดคล้องกับชีวิตความเป็นอยู่ของเรา สอดคล้องกับความจริง T คือมีกำหนดเวลาที่แน่นอน เราต้องบอกให้ได้เลยว่าเป้าหมายทางการเงินของเรานั้น เราอยากเห็นผลเมื่อไหร่ เป้าหมายนะคะ ออมไว้เพื่อกรณีฉุกเฉิน ออมไว้เพื่อเติมความฝันว่ามีความฝันอยากได้นั่นอยากได้นี่ เราออมเงินไปซื้อ ออมเงินเพื่อวัยเกษียณ เป็นการออมเงินระยะยาว เพื่อใช้เมื่อพ้นวัยทำงาน ได้มีเงินพอสำหรับดูแลสุขภาพ ทำกิจกรรมเพื่อมีความสุขในชีวิต และลดภาระของลูกหลาน ออมเพื่อการลงทุน เป็นการนำเงินออมไปลงทุนให้เงินงอกเงย 3. การลงทุนเพื่อให้เงินงอกเงย นอกจากการฝากเงินกับธนาคารแล้ว การลงทุนในรูปแบบต่างๆ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำให้เงินงอกเงย แต่อย่าลืมว่าการลงทุนมีความเสี่ยง อย่างที่เคยได้ยินกันบ่อยๆ ดังนั้นจึงควรศึกษาและทำความเข้าใจในการลงทุนก่อนตัดสินใจลงทุนกันนะคะ การลงทุนนอกจากการฝาก เงินกับธนาคารแล้วนะคะ ก็ยังมีการซื้อพันธบัตร ซื้อประกัน ซื้อกองทุนรวม หรือว่าการลงทุนด้วยฉลากดิจิทัลค่ะ และต่อมานะคะ จะพูดถึงหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ มีด้วยกัน2เงื่อนไข 3ห่วง 4มิติ 2เงื่อนไขนะคะ เงื่อนไขความรู้ เงื่อนไขคุณธรรม ก่อนเราจะทำอะไรเราต้องมีความรู้เรื่องนั้นๆก่อน อย่างการออมเราก็ต้องมี ความรู้เรื่องการ บันทึกรายรับรายจ่าย รู้ว่าเงินเราเข้าเท่าไหร่ จ่ายเท่าไหร่ แล้วก็เรามีความรู้เรื่องการนำเงินออมที่มีอยู่ไปต่อยอดลงทุนเพื่อให้เงินงอกเงยขึ้นมาค่ะ ส่วนเงื่อนไขคุณธรรมนะคะ ก็ความมีวินัย ความรับผิดชอบ ความซื่อสัตย์ มีวินัย ในการออม ความรับผิดชอบคือ ตรงต่อเวลาทุกครั้ง สมมุติว่านะคะ เราจะ ออมทุกวันที่1ของเดือน เราก็มีความรับผิดชอบตรงว่า พอถึงเวลาเราก็ออมตรงเวลาตลอดค่ะ ส่วน3ห่วงนะคะ พอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี การมี ความพอประมาณก็คือเรารู้จักการใช้จ่ายอย่างพอประมาณ ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่สร้างหนี้ รู้จักผ่อนออม มีเหตุผล เพื่อให้ทุกคนนักเรียนนักศึกษาได้ทำบันทึกรายรับรายจ่าย และเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้รู้จักการออมเงิน ได้นำเงินออมที่มีอยู่ไปต่อยอดลงทุนได้ค่ะ มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีก็คือมีการวางแผนแก้ปัญหาเรื่องการเงินในชีวิตประจำวันและอนาคตข้างหน้าของตนเองได้ โดยการที่เรามีการวางแผนไว้ว่าอายุเท่าไหร่เราทำงานไปถึงอายุเท่าไหร่ และออมเงินได้เท่าไหร่ ออมไปเพื่ออะไรค่ะ ส่งผลกับสี่มิติ สี่มิติก็คือชีวิต วัฒนธรรม เศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม ชีวิตวัฒนธรรมนะคะ เรามีเงินเหลือ มีเงินออม ชีวิตเราก็จะมีความสุขขึ้น ฐานะการเงินเราก็จะดีขึ้น เป้าหมายที่ตั้งก็จะสำเร็จ เศรษฐกิจนะคะ ก็คือลดการผันผวนทางเศรษฐกิจ เพราะผู้คนมั่นคงขึ้น มีเงิน พอประมาณในการใช้ชีวิตของตนเอง สังคมนะคะ ก็คือลดปัญหาอาชญากรรมขึ้น เพราะว่าคนไม่เกิดหนี้เกิดสิน ไม่มีการลักเล็กขโมยน้อย สิ่งแวดล้อมนะคะ สิ่งแวดล้อมของเราน่าอยู่ขึ้น เพราะว่าจะลดปัญหาทางสังคมของเราได้ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอให้ข้อมูลเพียงแค่นี้ ขอบคุณค่ะ